ค่ะวันนี้เราก็มาชมวิดีโอการทำงานของ Yanmar สี่สิบห้าแรงม้าค่ะ สี่ห้าสามทีค่ะแล้วเราจะมาดันแบบดุๆเลย ฝนกำลังจะตกนะคะ ลูกค้าฝนกำลังจะตกค่ะ แต่ว่าแม่ค้าจะมารีวิวให้ลูกค้าชม แบบดูๆกันก่อนค่ะ คันนี้เป็นรุ่น Yanmar อี เอฟ สี่ห้าสาม ทีค่ะ รถจดทะเบียนปีห้าสองค่ะคันนี้ มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้น เป็นมีดด้านหน้าผานพวนเลยค่ะ แบบเดิมๆเลยค่ะ คันนี้ยังไม่เก็บงานค่ะ ก็รอเก็บงานค่ะคันนี้ คันนี้ขายถูกๆไปเลย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมเก็บงานให้ค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยากได้ตามสภาพค่ะ ก็ราคาจะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ตามสภาพนี้เลย สองแสนสองหมื่น บาทค่ะ แต่ว่าถ้าให้ทางร้านเก็บงานให้ก็อยู่ที่ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมเก็บงานแล้วก็เก็บสีให้ค่ะลูกค้า เล่มเอกสารครบค่ะคันนี้ ใช้งานได้ปกติค่ะลูกค้าใช้งานได้ปกติดันแบบดุๆไปเลย ค่ะลูกค้าท่านใดสนใจค่ะ ก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ ลูกค้าหลายท่านก็รีวิวมาค่ะ อยากชม Yanmar สี่สิบห้า แรงม้า วันนี้แม่ค้าก็มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันค่ะ ก็รถก็ใช้งานได้ปกติค่ะ ลูกค้าแต่ว่าก็เพียงแค่ว่าอ่าสีสีไม่สวยเฉยๆค่ะ ดันได้ปกติค่ะคันนี้ ค่ะ วันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวรถไถเพียงเท่านี้นะคะ ฝนตกแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ